แต่ก็รื้ออยู่แล้วเขาไม่เอาอยู่แล้ว
โอเคค่ะ หนูเริ่มคลิปเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ที่ห้วยยางเหมือนเดิมค่ะ พี่น้องจ๋าพี่เอกเหมือนเดิม พี่เขามีญาติที่จะขายที่ค่ะ อันนี้จะเป็นที่ประมาณ
93ตารางวา
93 ตารางวา พร้อมบ้าน ถ้าไม่ชอบบ้านก็รื้อให้ได้ค่ะ
รื้อให้
พี่น้องค่ะ เขาจะช่วยรื้อให้ อยู่ในราคาเท่าไหร่คะ
1.2 ล้านครับ200,000
1,200,000ที่เกือบ1 ไร่นะ ประมาณใช่ปะ
งานหนึ่งประมาณงาน
อ๋องานหนึ่งโอเค หนูก็งงๆเหมือนกัน
ที่หนึ่งงานง่ายๆ
อันนี้ก็ติดถนนเหมือนกันนะคะ พี่น้องดูนะคะ เนี่ย อยู่เพื่อนบ้านก็เป็นร้านอาหาร
ร้านอาหารทั้งนั้น
อยู่ข้างหลังนี้นิดนึงค่ะ ก็จะเป็นร้านอาหารค่ะ สามารถทำร้านอาหารได้ ไม่ไกลจากที่เราเดินเมื่อกี้เนี่ยค่ะ ที่เราถ่ายเมื่อกี้ มาแค่อึดใจเดียว ที่สวยงามมากค่ะ ติดถนนหมดเลย
นี่ก็ติดโครงการบ้าน
อันนี้อ๋อ
หน้าบ้าน
โครงการบ้านเหมือนกัน
เขาก็บอกขายเหมือนกันโครงการนี้ เบอร์โทรนะ
เออใช่ใช่
นี่มัน
ฝาก พี่น้องที่ใครสนใจค่ะ บอกญาติพี่น้องค่ะ เนี่ย มันจะมีกำแพงเนาะค่ะ แล้วก็จะไปทะลุตรงไหนพี่ต้นมะพร้าว
ต้นมะพร้าวต้นมะพร้าวเลย
ต้นมะพร้าวเลย
หมดเขตกำแพงแล้ว
เออ
ดูทางนู้นก็ได้มันจะดูง่ายกว่า
ใช่ไหมเออ เราไปเดินดูทางโน้นให้เขาดูรอบๆหน่อย
อันนี้มันเดิน
อันนี้ติดถนนหน้าบ้าน จะมุงอย่างนี้มาก็ได้เนาะพี่เนาะทำเป็นโล่งเลยตรงนี้เนาะ
ได้ถ้าไม่ชอบก็รื้อให้ถ้า
เออ
ขายเราอ่ะ มันก็ยาวไปถึงนู่นเลย
อืมอ๋อค่ะ ยาวไปถึงโน่นเลย
ที่มันยาว
ที่มันยาวสาธุขออนุญาตนะคะ หนูขอเข้าไปตรง
ได้เลยครับได้เลย
นี้นิดนึง มันจะได้มองให้พี่น้องเขามองดีๆหน่อย เขาก็อยากเห็นเนาะอันนี้ไม่มีคนอยู่เหรอคะพี่หรือยังไง
ให้เขาเช่าบ้านหลังเนี้ย
บ้านหลังนี้ให้เขาเช่า
เขาเช่าอยู่
อ้าวห้องเขาเช่า อ๋อ
แต่มันตกลงกันนะถ้ามีคนซื้ออะไรก็ต้องออก
อ๋อ
ตกลงกันแล้ว รู้จักกันนี่ไหมครับ
ไม่รู้ค่ะ
ฝรั่งเหมือนกันเปียฝรั่งมาเช่าอยู่
เมียฝรั่งเช่าอยู่จอนนี่
ฝรั่ง
เนี่ยค่ะ พี่น้องเลยไปถึงต้นมะพร้าวนู่นนะคะ
นี่แหละครับที่หมดเขตห้องน้ำข้างหลัง
โอ้ก็ยาวอยู่นะ
ยาวที่มันยาว
ที่ยาวอยู่นะที่สวยนะสี่เหลี่ยมผืนผ้าป่ะนะ
แต่บ้านมัน ที่สวย นี่พอรื้อออกแล้วมันจะฟ้างมันบ้านมันยาวปลูกบ้านได้สองหลัง
ใช่ใช่ 1.2 ล้านก็น่าลุ้นนะคะ พี่น้อง
1.2 ล้าน
มีที่ที่ติดทะเลริมทะเลทำธุรกิจได้ค่ะ
เพราะบ้านรื้อให้อยู่แล้ว
แนะนำให้ทำร้านอาหาร ทำร้านนวดทำร้านซักผงซักผ้าได้หมดเนาะ
เพราะวันนี้ ก็ทำร้านซักผ้าอยู่
อ๋อเหรอน่ะเห็นไหมทำไมหนูมาพูดล่ะหนูไม่รู้เลยนะเนี่ยหนูก็พูดไปงั้นเอง
ใช่ ทำร้านซักผ้าเขาเพิ่งจะเลิกไป
เพราะพวกหนูก็จะไปซักนั่นไง <laughs> ฝรั่งเขาไม่ซักค่ะเพราะน้ำทะเลมันอันนี้ค่ะ
นี่เขาเลิก เพิ่งจะไอ้นี่เลิก
หรือออกทำใหม่ปลูกบ้านใหม่ ซื้อที่1.2 ล้านค่ะ พี่น้องต่อได้เนาะราคานี้ยังต่อได้เนาะ ราคานี้ต่อได้ค่ะ เดี๋ยวจะขอเบอร์โทรคุณพี่ไว้นะคะ หรือติดต่อสบายสบายบ้านนาได้จ้าที่ตรงนี้เขาจะรื้อให้1.2 ล้าน
อยู่บ้าน เขาขายบ้าน ไม่ว่าจะธุรกิจตื่นมองขายบ้าน
อ่ะพี่เอกบอกที่กัดให้หนูหน่อยอีกทีหนึ่งในแปลงนี้แล้วก็บอกราคาบทแล้วก็เบอร์โทรคุณพี่ใหม่อีกที
ไอ้นี่ห้วยยางใช่ไหมห้วยยาง
จ้า
ห้วยยางอำเภอทับแก่จังหวัดประจวบ
จ้า
0871595519
ค่ะพูดอีกทีพี่พูดเร็วเร็วเบอร์โทร
อยู่ห้วยยางอำเภอทับสแกจังหวัดประจวบ
จ้า
0871595519 ติดต่อได้ที่เอก
จ้า พี่เอกค่ะถ้าใครสนใจติดต่อได้ค่ะคุณพี่เอกนะคะ ที่สวยงามมากค่ะพี่น้องจ๋า
ไปไหนอะดอน
ติดต่อมาได้เลย ใครสนใจบ้านซื้อที่ ริมทะเลค่ะสวยงามมาก